เทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูน ระหว่างวันที่ สิบสอง กันยาถึง สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่วัดพระธาตุหริภุญชัย และอนุสาวรีย์พระนางจามเทวี เนื่องในเทศกาลเดือนยี่เป็ง ซึ่งชาวล้านนาจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับเทศกาลนี้มากมาย การแขวนโคมก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่อยู่ในประเพณียี่เป็ง มีความเชื่อในการบูชาโคมและแขวนโคมดังนี้ การถวายประทีปโคมไฟ การแขวนโคมพร้อมดวงไฟแด่องค์พระธาตุหริภุญชัย ก็หมายถึงการแสดงออกถึงการบูชาเคารพด้วยการให้แสงสว่าง เพื่อจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาในยามค่ำคืน เพื่อให้เห็นถึงความสว่างของพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เห็นความสว่างในธรรม เป็นบารมีอันสูงส่งตามคติความเชื่อของชาวล้านนา นับว่าเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืน เชื่อกันว่าผลของการกระทำจะส่งให้จิตใจเราสว่าง เกิดสติ คิดอะไรก็ออก ประสบผลสำเร็จในที่สุด ส่วนการถวายโคม แด่พระนางจามเทวี ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวลำพูน เพราะพระนางจามเทวีเป็นปฐมกษัตริย์แห่งเมืองหริภุญชัย เป็นผู้นำพระพุทธศาสนาเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้ จึงเกิดความรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนา ในเทศกาลพิเศษเดือนยี่เป็ง เราก็จะถวายโคมแด่พระนางจามเทวีเป็นพิเศษเฉพาะในช่วงเทศกาลนี้ จึงขอเชิญชวนทุกท่านที่มาภาคเหนือในช่วงนี้ แวะมาร่วมแขวนโคม ถวายโคม มาเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม ได้ร่วมบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ และชื่นชมความงดงามของโคมแสนดวง ที่มีที่นี่แห่งเดียวในโลก ที่เมืองลำพูน เมืองเก่า เมืองต้นแบบ เมืองปฐมบท แห่งวัฒนธรรมล้านนาอันงดงาม